ใครๆก็ใช้ เอโร่ อี พี นี้ถึงเวลาของสายหวานแล้วค่ะ กับเมนู New York Cheesecake and Fancy Punch เค้กเนื้อนุ่มๆ หอมครีมชีส ราดด้วยซอส Mixed Berry ที่เคี่ยวอย่างเข้มข้น หอมผลไม้มากๆ ตบท้ายด้วย Fancy Punch ที่สดใสซาบซ่า ทำง่ายขนาดไหนเราไปดูกันค่ะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้เราต้องเริ่มทำชีสเค้กกันก่อนนะคะ แต่ว่าเรามีวิธีลัดค่ะ เรามี เอโร่ โกลด์ New York Cheesecake นะคะ ทำให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แช่แข็งนะคะ เพียงแค่เอามาละลายข้ามคืนนะคะในตู้เย็นธรรมดาค่ะ ก็พร้อมใช้งานค่ะ เราไม่ควรเอาเค้กพวกนี้มาละลายที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำซอส Mixed Berry เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ใช้ Mixed Berry แช่แข็งตรา เอโร่ นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะรวม Mixed Berry ไว้มากมายหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ บลูเบอรี่ แบล็คเคอร์แรนต์ นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตัวนี้สามารถปรับความหวานได้นะคะ หวานน้อยหวานมากปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ น้ำเปล่าเราจะเหลือไว้เล็กน้อยไว้ผสมกับตัวแป้งข้าวโพดนะคะ เราก็เคี่ยวนะคะจนกระทั่งตัวผลไม้นะคะ เปื่อยนะคะ ได้ที่นะคะ เดือดแล้วก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งข้าวโพดมาผสมกับน้ำที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตัวแป้งข้าวโพดนะคะจะช่วยทำให้ซอสเรามีความหนืดนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกระทั่งมันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองกันค่ะ เดี๋ยวซอสตัวนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะนำมาราดบนเค้กนะคะ แต่งหน้าด้วยบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ เราก็จะมีตัวดอกไม้ทานได้และใบไม้ทานได้ค่ะ มาถึงน้ำพันช์ของเรานะคะ เราจะเรียกว่า Fancy Punch ค่ะ เพราะว่าจะเป็นการนำผลไม้หลายๆชนิดมาผสมกันนะคะ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำแอปเปิลตราเอโร่ค่ะ รสชาติหอมของแอปเปิลแท้ๆเลยนะคะ น้ำแอปเปิลตัวนี้นะคะทำมาจากน้ำผลไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เราจะทำเป็นหัวน้ำพันช์นะคะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราจะมาผสมกับตัวโซดาค่ะ อีกตัวนึงที่เราจะผสมก็คือจะเป็นน้ำสับปะรดนะคะ จากนี้แล้วนะคะเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ขณะนี้ไม่พอค่ะ เรายังมีการใส่ผลไม้แช่แข็งลงไปนะคะ ผลไม้สดด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติสีสันให้สวยงามมากขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็จะแช่เย็นไว้ให้เย็นเลยค่ะ ในตู้เย็นประมาณสักสี่ชั่วโมงนะคะ ให้ตัวน้ำผลไม้น้ำ mixed berry แช่แข็งค่ะมันออกมาผสมกัน เรามาเริ่มเสิร์ฟแก้วแรกกันเลยนะคะ วันนี้เราก็มีลูกเล่นนะคะ เราจะใส่ตัวเมล็ดป๊อปรสสตรอเบอรี่นะคะลงไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำพันช์ที่เป็นหัวเชื้อของเรานะคะ ตักให้ติดผลไม้ไปด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ ตามด้วยโซดาค่ะ เพื่อเพิ่มความซ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูสายหวาน แค่ใช้วัตถุดิบจากเอโร่อย่างเดียวก็พร้อมที่จะตี้แล้วค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามดูนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะไม่อร่อย เพราะว่าเอโร่อยู่กับใครก็อร่อยค่ะ